สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel TCG PlayGround channel การ์ดเกมกาวที่เล่นไม่กาวครับผม วันนี้อยู่กับผม Sinbad นะครับ อยู่กับ deck นี่เลยครับ พรมนะฮะใน sleeve พรมนะครับผม deck พรมใส่ sleeve พรมนะฮะอ่ะวันนี้ก็หลังจากใช้เวลาอย่างยาวนานนะครับ ในการตามเก็บของนะฮะจริงๆมันเสร็จไปตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ครบนะฮะหลักๆคือเสร็จแล้ว แต่มันยังขาดอยู่นะครับอ่ะก็รวบรวมมาได้จนเป็น deck แล้วนะครับสำหรับ Secret ของพรมนะครับ นี่เลย นี่นี่นะฮะเซกโซเซโนคอนแทคเตอร์ Brahma นะฮะหรือพรมนั่นเองนะครับ วันนี้ Sinbad ก็จะมาเป็น concept deck พรมนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายเจ้า deck เนี้ยให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ก็พรมนะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะไม่มีอะไรมากเออคือปิดไว้ก่อนอ่ะพรมนะครับผมโซเซโนคอนแทคเตอร์ Brahma เงื่อนไขชาร์จเป็นมังกรโบราณนะครับเคนโซคุเทโอคอสสามขึ้น แล้วก็ซากาเบรฟรอบนี้ชาร์จเป็นซากาเบรฟนะครับผม แล้วก็มีฟุคัตสึนะครับผมรีไวฟ์นั่นเอง กับอีกเทคหนึ่งนะครับเทคเวลหนึ่ง contact skill สองนะครับเลเวลหนึ่ง สอง flash ตอนไหนก็ได้ turn ละหนึ่งครั้ง สองเม็ดไปวอยนะครับ บวกสองเขาจากนั้นนำโทเค็นออกมานะครับโทเค็นชื่อ Rig Avatar Dragon โทเค็นคืออะไร นี่นะครับโทเค็นนี่นะฮะโทเค็นเฮ้ยจำนวนมากอ่ะโทเค็นก็คือโทเค็นครับ เป็นการนอก deck นะครับผม อันนี้เป็นโทเค็นสปิริตนะครับผม Rig Avatar Dragon มีเผ่านะครับ มีพลัง มีความสามารถนะครับผม มีคอร์สนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ไม่มี gem แต่ว่าในอนาคตถ้ามีการออกโทเค็นมาอีก อาจจะมี gem ก็ได้นะอ่านะครับโทเค็นเนี่ยสำหรับเทคผมเนี่ย เป็นการนำโทเค็นออกมานะครับ เหมือนการออกอาวุธนั่นเองเนี่ยออกอาวุธออกมาออกมานะฮะพวกนี้เนี่ยไม่ใช่การอัญเชิญ เป็นการนำออกมานะครับ ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะพอการเรียกโทเค็นเนี่ยจะไม่โดน zero counter นะครับ ต่อให้เป็นศูนย์ลงก็ตามนะเออเพราะมันไม่ใช่การอัญเชิญนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยโทเค็นนะครับนำออกมาแล้วเป็นไงต่อ ก็เป็นสปิริตอยู่บนบอร์ด วางคอหนึ่งเม็ดเป็นเลเวลหนึ่งพลัง สี่พัน นะครับ โจมตีได้ ป้องกันได้ brave ได้นะครับ นี่ลบล่างได้นะครับ ลบล่าง อ่ะ ยกตัวอย่าง ออกมาล่วงหน้าเลย อ่ะ Brave ได้นะครับผม อ่ะ แล้วก็รวมถึง Advent ได้นะครับ ถ้าเงื่อนไขตรง นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้สำหรับโทเค็น อ่ะ นี่เป็นพรมก่อนสามใบนะครับ หลังจากนั้นก็นี่ครับพรมเก่า นะครับ เป็น secret เหมือนกัน นะครับสามใบ อ๋อลืมอีกเทคหนึ่ง เทค Contact Field นะครับ บอกว่าเขาสี่ เมื่อมังกรโบราณตีนะครับ ใน battle นั้นบวก ห้าพัน แล้วก็จั่วหนึ่ง นะครับผม อ่าแล้วก็ ปรับมา คนนี้เป็นพรมแดงนะครับ เงื่อนไข call charge คือ มังกรโบราณนะครับผม อามาโตข้ามสวรรค์ แล้วก็เคชินร่างจำแลง เงื่อนไขชาร์จ Brave เป็น ชินโซ สีแดงนะครับผม ไม่ใช่สกา Brave นะ มันเป็นชาร์จชินโซ จะเป็นเผ่า Brave ที่เป็นของเทพนะครับผม อ่า แล้วก็ เทคแรกแกนโฟซิส สองนะครับ สองเม็ดขึ้นไปเป็นสปิริตได้นะครับ ใน Attack Step ตัวเอง อ่า พลังจะอยู่ที่ สามพัน นะครับผม อืม แล้วก็ไม่ถูกทำลายจากที่ไม่ใช่แกนวอลเกอร์ ก็คือต้องเป็นแกนวอลเกอร์มาบอกอะถึงจะได้นะครับ แล้วก็เทคสอง Flash Attack Step ของแต่ละฝ่ายนะครับผม สองเม็ดไปวอยเอา อ่า เผ่าโซโซ จากมือนอกมือหนึ่งตัวออกมาได้นะครับ อ่า เทคนี้ในเทคนี้ไม่มี นะครับผม อ่า แต่คุณสามารถใส่มันเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำอีกทีหนึ่ง อ่ะ แล้วก็ต่อไป เป็นผมลุง นะครับผม ผมลุง มีแกนฟอซิตเหมือนกัน แต่เป็นเริ่ม Attack Step นะครับผม พอเริ่ม Attack Step ก็จะจ่ายสองขึ้นไปเลย แล้วก็คอสี่เม็ดจะมีเบสลิตตีอยู่ห้ามจบ Attack Step นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นผมทั้งสามแบบนะครับ โอเค อันนี้เป็นแกนวอลเกอร์ที่เราใช้ใน deck นี้นะครับ ตอนนี้มีคอนแทคเตอร์บาร์มาเป็นตัวหลัก แล้วก็อีกสองคน เป็นช่วยกันเป็นฐาน เป็น field เป็นบอร์ด เพิ่ม gem ลด cost แล้วก็ตัวตี นะครับ ต่อไป พรมเนี่ย ทั้งสองคนจะมีแกนโฟซิสนะครับผม แต่ผมเนี้ยผมใหม่เนี่ยไม่มีนะครับ ก็ เพื่อให้มันมีนะครับ ก็จะมี นี่ครับเบรฟ อพาราตีเวดานะครับผม บอกว่า อ่า Brave กับ cost สี่ขึ้น เมื่อตีจะมียิงสปิริต ultimate บี พี ต่ำกว่าหนึ่งตัวได้ แล้วก็ทำลายนะครับสปิริตติดเผ่าโซโซหนึ่งตัว เพื่อที่ให้เทคนี้ทะลุ อ่า อันเนี้ยผมตีทะลุได้แล้ว ยิงทะลุได้แล้วหนึ่งตัว ทีนี้ ที่สำคัญคือตอน Brave กับ Nexus นะครับผมบอกว่าแกนโฟซิตสามเม็ดแฟตแอทเซปของเรานะครับผมขึ้นไปเป็นสปิริต บี พี หนึ่งหมื่น นะครับผมอ่าแล้วก็เหมือนกันไม่ถูกทำลายจากแกนที่ไม่ใช่แกนวอล์กอ่าตรงนี้เนี่ย บี พี หมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็บวกตัวเองอีกห้าพันนะครับผมเป็นหมื่นห้าสูงสุด Brave ได้กับผมใหม่คนเดียวนะครับอืมอ่ะก็จะกลายเป็น Brave Spirit ขึ้นไปเลยตีได้นะครับมีเทคยิงนะครับอันนี้เก่งมากเพราะว่าเป็น Brave สี่ลดสามจ่ายแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับอืมก็จะเป็นตัวที่ตีได้แล้วก็เสกโทเค็นออกมาจำนวนมากนะครับก็เป็น deck ที่เน้นตีเร็วนะฮะก็คือเสกบอร์ดมาตีได้ทุก turn อ่ะว่าง่ายๆแล้วก็ตะกี้ Brave ที่เราหยิบออกมาให้ดูกันนะครับ Ancient Caliber Text ก็คือคงเดิมนะครับเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วก็ติด Revival ให้มานะครับอย่างแรกเลยที่เปลี่ยนก็คือเผ่าตอนแรกจะขอเป็นอวตารกับโซโซนะครับตอนนี้ขอเป็นเทโอกับโซโซก็คือโซโซเนี่ยจะเป็นเผ่าของเนี่ยครับเผ่าโซโซคือเผ่าสรรสร้างนะครับเป็นดินเหนียวอ่าก็คือ Brave ถ้าเกิดโดนบล็อกจะยิงหนึ่ง life ก่อนแต่ถ้าเกิดติดเผ่าเทโอหรือโซโซเนี่ยจะบวกหนึ่งนะครับก็คือถ้า Brave กับตัวที่เป็นลิกอวตารดากอนหรือพวกที่เป็นไอ้ Power Ranger ทั้งหลายของผมนะฮะมันก็จะตีได้ทั้งหมดถ้าโดนบล็อกยิงสอง life ตีสอง gem บล็อกยิงสอง life นะครับแล้วก็เทคล่างบอกว่าอ่า contact skill หรือแกน skill ของสีแดงเนี่ยที่มัน Brave อยู่เนี่ยนะครับจะลบหนึ่งก็คือผมจะเสกโทเค็นจ่ายแค่หนึ่งแล้วก็ Brahma ตัวตัวแรกสีแดงใบนี้นะครับก็จะจ่ายแค่หนึ่งในการเสกตัวจากนอกมือหรือมือนะครับตัวอวตารดากอนซึ่งตอนนี้เนี่ยมันไม่มีนะครับของตัวเนี้ยแต่ว่ามันมีทางให้มีได้อ่าซึ่งจะเป็นการใช้คอบนตัวนี้ได้ด้วยนะครับอ่าสำหรับใบนี้เนี่ย Brave กับอินดิด้าสีแดงนะครับก็คือใส่ได้ทุกตัว Brave ได้หมดเลยสามใบนี้อ่ะทีนี้จากครั้งที่แล้วที่เราเคย spoil เอส ดี ไปตัวนี้เป็นตัวที่ยอดเยี่ยมนะครับ Generator Dragon Zero นะครับเมื่อเคนเกนเมื่อตีต่อสามเขาเสกโทเค็นได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นการดึง core จาก Brahma มาวางนะครับก็คือเป็นการไคโฮย่อมๆอย่างเช่นแบบอาตีเคนเกนมาก่อนเคนเกนมาเสกโทเค็นหนึ่งตัวอ่ ดึง core จากแกนวอลเกอร์มาวางตรงนี้นะครับไคโฮหนึ่งเม็ด อ่าต่อสามเขานะ ถ้าเกิดเขาหกก็จะได้สองตัว เป็นไคโฮสองเม็ด นะครับตัวนี้ อืม แล้วก็อีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อมีการเรียกโทเค็นออกมาเนี่ย ถ้าเกิดเวลสองวางสองเม็ดนะครับ มีการเรียกโทเค็นออกมาจะยิงหมื่นห้าหนึ่งตัว นะครับ เทคนิคเก่ง นะก็เป็นการเคลียร์บอร์ดนอก turn สร้าง blocker นะครับ หรือตอนใน turn เนี่ยก็คือเป็นการตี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 แล้วก็ไม่หมดก็ตีเรียก เกนเกนเรียก แล้วก็ตีต่อ นะครับ อ่า ประมาณนี้แถมมันได้ core เพิ่มด้วยนะอันนี้ค่อนข้างเก่งมาก ทีนี้ หลังจากบล็อก เจ็ดสิบเอ็ด ออก เรามีนี่ครับ Generator มากู ออกมานะครับ อันนี้ผมใส่มา สาม ใบ ผมค่อนข้างชอบมันมากนะครับ สำหรับมากูเนี่ย เทคมันค่อนข้างง่าย นะครับ บอกว่าเมื่อเลือก Attack Step เราเนี่ย เอา core บนตัวบนใน trash เนี่ย มาวางที่ Generator ของเราเนี่ย ตามใจชอบ ถ้าเรามี Contractor Brahma อยู่เนี่ย ต่อ สามเขานะครับ เออ ต่อ สาม core ที่เอามาวางเนี่ย ออก นี่ครับ Link Avatar Dragon ได้หนึ่งตัว อ่ะ ก็ถ้าเกิดรีสามเม็ด ออก Link Avatar Dragon หนึ่งตัว ถ้าเกิดรีหกเม็ด ออก สองตัวนะครับ ซึ่ง ในสเกลต้นเกมเนี่ย ถ้าเราวางตัวลดคอร์สไว้ไม่เยอะ สมมติวางไว้สองเนี่ย เราจ่ายหกลงคนเนี้ยเหลือหนึ่งเม็ดถูกป่ะ อ่า เรามี core เจ็ดเม็ด เราจ่ายหกลงคนนี้มา จากนั้นรีหกเม็ดมานะครับ ออกสองตัว ก็จะได้บอร์ดสามตัวแหละ ด้านหลังมีแกนวอลเกอร์ อีกสองใบ ทีนี้อีก text หนึ่ง text เวลสองสาม Attack Step ของเรานะครับ บอกว่าเมื่อมังกรโบราณตีเนี่ย ทำลาย Spirit Ultimate ที่มี วี พี ต่ำกว่าตรงนั้น หนึ่งตัวได้ครับ เพิ่มเติมคือใน battle นั้นเนี่ย มังกรโบราณของเราทั้งหมดจะบวกหนึ่งซิมแดง ก็คือ ถ้าเกิดว่าใช้คนเนี้ยรีหกเม็ด เรียกออกมาสองคน คนนี้ตีไปเป็นสอง gem คนนี้เป็น gem หนึ่ง คนนี้เป็นสอง gem คนนี้ตีไป คนนี้เป็นสอง gem คนนี้เป็น gem หนึ่ง คนนี้เป็นสอง gem ทุกครั้งที่ตีไปจะมี gem บวกมาตลอด ก็แปลว่าต้นเกมเนี่ยเราจะมี double symbol มาตีใส่อีกฝ่ายได้ถึงสามตัวได้เลยนะครับ ในการใช้คนนี้คนเดียว อ่า ทีนี้เนี่ย deck นี้ key จะอยู่ที่จุดนี้แหละ ทั้งหมดนี่แหละนะครับ อ่าเจ็ดใบ ยี่สิบเอ็ดใบนะครับ เจ็ดแบบ ยี่สิบเอ็ดใบ ก็จะเป็นแกนวอล์กมาตั้งตั้งตั้งลงเบฟนะครับผม แล้วก็ ตีตีตี นะครับ ด้วยไม่ว่าจะเป็นโทเค็นหรือสปิริตตัวเล็กๆที่เราลงไป แล้วก็เคนเกน Generator เซโร่หรือจะเป็นลง Generator มากู recall แล้วก็เรียกโทเค็นไล่ตี จากนั้นก็ออกเซโร่มาแล้วก็ไล่ตีต่อ นะครับ ได้หมดเลย ทีนี้เพื่อที่จะให้ได้ทั้งหมดในภาพนี้เนี่ย เราก็จะมี ของที่เอามา search นะครับ ของ search ของเรียกทั้งหลายแหล่ ซึ่งรอบนี้เนี่ย ตัวที่เด่นที่สุดเลยก็คือนี่ครับ อ่า มาบูริกึ อ่านยากจริงๆชื่อแต่ละตัว อ่า ตัวนี้เนี่ย คอสสี่บล็อกเก่านะครับ ตอนนี้ reprint มาเป็น แอล เอ็ม นะครับผม ความสามารถค่อนข้างเก่งมาก และก็มักง่าย เอาจริงๆเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถ้าโผล่มาเร็วกว่านี้พรมมันฉลาดไปแล้วนะครับ แต่มันดันโผล่มาตอนอาม่ามันโผล่มาพอดีนะ ก็เลยไม่ได้ไม่เก่งเลยนะฮะตอนนั้น อ่ะ ก็สำหรับใบนี้เมื่ออัญเชิญเปิดสี่ใบนะครับ จากในนั้นนำ generator กี่ใบก็ได้นะครับ ไม่ใช่กี่ใบก็ได้ นำ generator ทั้งหมดขึ้นมือนะครับผม จากนั้นอัญเชิญจ่ายหนึ่งซากาเวฟหนึ่งใบ ที่เหลือครับใต้กอง เทคนี้เนี่ยให้เราทุกอย่างนะครับ อืม เพราะว่า key หลักที่เราเล่นน่ะคือ generator ซึ่งเป็นพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็เบฟนะครับผม ต้นเกมขอซาก้า ไม่ขอซาก้าขึ้นมือ ขอพรมสักสองใบอ่ะ คือใบหนึ่งมันมีอยู่แล้วใช่ไหม เขาขออีกใบหนึ่งอ่ะ อืม แล้วก็จะไปตั้งบอร์ดสองทิมโบ จากนั้นก็เล่นยังไงก็ได้ ออกตัวนี้มาจ่ายสองลง แล้วก็เสกบอร์ดก็ได้ อ่า แล้วก็หาจังหวะลง generator มากูนะครับ ตัวนี้เปิดสี่เนาะ เนี่ย พวกนี้ขึ้นมือได้ เออ เราหวังจากการเปิดเนี่ย คือเบฟหนึ่งใบกับพวกนี้ขึ้นมือ เท่านั้นเองนะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อไปก็คือคนนี้ เสียดายไม่มีเสกนะครับใบนี้ อืม อันนี้หรูสุดละ สำหรับใบนี้ชูโรก้านะครับ ชูโรก้าเนี่ยเป็นการเปิดสี่นะครับผม เปิดสี่เพื่อหยิบพรมหนึ่งใบ generator หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ซากาเบฟหนึ่งใบ ว่าง่ายๆก็คือมันก็คล้ายๆกับตัวเนี้ย แต่ได้พรมมาด้วย แล้วก็เป็นการหยิบขึ้นมือนะครับ คนนี้จะเป็นการเรียกซากาเบฟ แต่ตรงนี้จะเป็นหยิบขึ้นมือนะ อันนี้จะเร็วง่ายนะครับ เปิดสี่ คือส่วนมากอะเปิดสี่หยิบได้แน่นอนนะครับ อืม ที่เป็นสองคนนี้เพราะว่าเป็นสองคนที่เราหยิบพวกนี้ได้นะครับ คือตรงเนี้ยเป็นของใหม่ ทำให้กอซีเก่าอะหยิบไม่ขึ้นนะครับ มันหยิบไม่ขึ้น ก็จะมีแค่สองคนเนี้ยที่หยิบได้นะครับ ก็เลยเป็นสองคนนี้ ทีนี้วิธีการที่เหลือที่จะหยิบของพวกนี้ขึ้นมาทำยังไงบ้าง นี่ครับ เริ่มจากคนนี้เลย อืม ทาร์ดากอน คนนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อตีออกไปอ่ะ เอาคอจากพรมหนึ่งเม็ดไปวอยนะครับ บวกสองเขาจวนหนึ่งนะครับผม จากนั้นน่ะ คือเราอ่ะ วิธีเล่นน่ะ เราเอาพรมมาก่อนสองเขาอยู่แล้ว แล้วคนนี้ให้อีกสองเขาเป็นสี่ ก็จะตีจวนหนึ่งจากพรมได้อีกนะครับ เป็นตีจวนสองนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วอ่ะ พรมมาทำสี่เขาได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าในจังหวะที่เราจะเล่นต้นเกมสมมติ turn สองจะตีไปอะ ต้องเป็นพรมบวกคนนี้เท่านั้น ถึงจะขึ้นสี่เขา แล้วคุ้ม หลังจากนั้นเราก็เอาพรมเนี่ยแฟดสองเขาได้อีกตัวหนึ่งเป็นตีสามแต้ม เพราะว่าเราจะมีตัวแรกจากพรมใบแรกหนึ่งใบ แล้วออกคนนี้มาอีกหนึ่งใบใช่ไหมหนึ่งแต้มสองแต้ม แล้วแฟดพรมเป็นตัวอีกตัวหนึ่ง เป็นตีแต้มที่สาม นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคอมันเหลือพอเนี่ย มันจะขึ้นได้ถึง Generator Zero และออกมาอีกสองแต้มนะครับผม อืม อันนี้คือแผน ที่เรากะไว้ต้นๆ อ่ะ ทีนี้ นอกจากพวกนี้มีอะไรอีก ก็ นี่ครับ อันนี้ขอวางไว้ตรงนี้กันนะ อ่ะ ใบนี้ ทัตวา ทัตวาเนี่ยบอกว่าเมื่อตีไปบวกหนึ่งเขาจั่วหนึ่งนะครับ ก็ตีจั่วธรรมดา ทีเนี้ยอีกเทคหนึ่งที่มันเก่งคือเทคค่อนข้างก็เรียกว่าอะไร ลักไก่นะครับ บอกว่า โคริวทุกตัวบวก สามพัน นะครับผม แล้วก็ถ้าเขาสี่ขึ้นเนี่ย เทโอโซโซจะมีความสามารถในการเล็งตีได้ การเล็งตีเนี่ยก็คือ จะเอามาเล่นกับเบฟใบนี้ที่มียิงสอง life นะครับ เป็นการติดเบฟให้กับตัว ลิกอวตารดากอน แล้วใช้ความสามารถมิลาดเนี่ยในการเล็งตี ตีออกไปก็จะยิงได้สอง life เลยถ้าเกิดได้เล็งนะครับผม ซึ่งความสามารถเนี้ยมันกันไม่ได้นะครับ มันได้เล็งอยู่แล้ว อืม อ่ะ ก็จะเป็นนี่เห็นไหมก็จะเป็นการตีจั่ว ก็คือตีไปจั่วหาของมาเล่นนะครับผม ถ้าเกิดคนนี้มาทีหลัง สมมติว่าเขาสี่แล้วตีไปก็เป็นบวกหนึ่งเขาจั่วหนึ่งแล้วก็จั่วหนึ่งเป็นจั่วสอง คนนี้ก็จะเป็นตีจั่วสองเหมือนกันนะครับ พวกนี้จะเป็นเปิดนะครับ พวกนี้จะมีตีจั่ว นะครับผม แล้วก็ใบจั่วอื่นๆก็ Ancient Dragon Febrani นะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นง่ายๆครับ พรมบวกเขาในเมนได้ ก็จะมีจั่วสอง นะครับผม ก็ อ่า พรมสองเขาขึ้นออกมาลิกอวตารดากอนหนึ่งตัว จากนั้นเปิดเบิร์ดเฟบรานี่หนึ่งใบ มีพรมเป็นซิมแดงจั่วสอง แล้วก็เฟบรานี่ลง ก็ได้สอง wave นะครับผม อ่า แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคนนี้ อ่า คนนี้ก็เป็นของใหม่หัว เอ็ม ในบล็อก เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ คนนี้เนี่ยบอกว่าเมื่อ อ่า โทเค็น อ่า ขออภัย เมื่อโซโซ ของเราเนี่ยออกจาก field โดยความสามารถอีกฝ่ายนะครับ จะเปิดทันที อ่า เปิดมาเสร็จปุ๊บ บอกว่า อ่า เงื่อนไขเปิด burst ปกติจะเป็นเมื่อสปิริตมีโจมตีนะครับ อ่า เปิดมาเสร็จปุ๊บบอกว่าถ้าเกิดว่ามีพรมอยู่เนี่ย พรมที่เป็นตัว contact เนี่ย นะครับ อ่า เป็นสภาพไหนก็ได้ รวมถึงจิตวิญญาณนะครับ บอกว่า เราจะออกลิกอวตารดากอนได้หนึ่งตัวนะครับ จากนั้นต่อสปิริตของเราหนึ่งตัวเนี่ย จะยิง หมื่นสองพัน ต่ำหนึ่งตัว อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าสปิริตมา โดนแกะใช่ป่ะ ศูนย์ เปิด burst ออกหนึ่งตัว ยิง หมื่นสองพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบอร์ดเราเนี่ยสปิริตมันเยอะอยู่แล้วนะครับผม เราออกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วก็ยิงตามนั้นนะครับผม อ่า ก็ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ยิงได้ค่อนข้างกว้าง ถ้าเกิดว่าเราเป็นขาตีเนี่ย มันจะเป็นพวกนี้ตีไปใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าโดนแกะ มันก็จะเปิด burst นี้ได้นะครับ อ่ะถ้าเป็นขากัน ขากันคือเขาตีมานะครับ เขาตีมาก็ได้เปิด หรือเขาแกะบอร์ดเรา แกะบอร์ดเราก็ได้เปิดเหมือนกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย คนนี้เนี่ย เทคเมื่อตี จะมีเทคหนึ่งก็คือตีจั่วสองนะครับ จั่วเลยสองใบ ง่ายๆ นะครับผม อ่ะ ก็ ก็คือจะเอามาช่วยช่วยกันจั่วนี่แหละ เพื่อจะต่อท่าขึ้นไปข้างบน ข้างหลังเนี่ยนี่คือเตรียมขึ้นไปตีนะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยคือเป็นตัวจั่ว ตัวเปิดหาของ เพื่อที่เราจะได้เล่นตัว generator ทั้งสองตัวนะครับ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับตัวคอนเซปต์ของ deck นี้นะครับ ทีนี้ที่เหลืออยู่ก็คือใบกันสี่ใบนะครับ ใบกันผมใช้สี่ใบนี้นะครับ อ่า ต้องบอกก่อนว่าที่หนึ่งก่อน ปีศาจวอลหนึ่งใบนะครับ เพราะว่าพรมมันโม่เยอะนะครับ ปีศาจวอลมันค่อนข้างคุ้ม ถ้าเกิดว่ามันตกลงไปนะครับผม อ่ะ ทีนี้ใส่แค่ใบเดียวนะครับ เนื่องจากการ์ดมันอยู่บนมือแล้วมันไม่ค่อยเก่งนะครับ คืออยู่บนมือเนี่ยมันใช้แล้วได้แหละ จ่ายสี่ก็ใช้ได้เหมือนกันรับหนึ่ง life นะครับ ก็เหมือนกับเราใส่คล้ายๆกับการใส่ Demon War ปกตินะครับ แค่ว่าถ้ามันอยู่ในหลุมมันเก่งกว่านะครับ ก็เลยใส่แค่ใบเดียวนะครับ อ่ะ อ่า ไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ทีนี้ที่เหลืออีกสามใบนะครับ จะเป็น Bird War Revival นะครับ deck นี้เนี่ยคือเท่าที่ลองเล่นดูอะขากันมันค่อนข้างเปราะมาก แล้วไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะ ถึงจะบอกว่าเรา เราพอจะมี Bird ช่วยกันกัน แล้วก็มีเคนเกนมาแก้บอร์ดก็ตามนะครับ แต่ขากันเนี่ยมัน มันโคตรจะเปราะบางนะฮะ เพราะงั้นก็เพื่อที่จะสามารถ make sure ได้ว่า เออ เราจะมี turn หน้าแน่นอนนะครับ ก็เลยเป็นใบพวกนี้นะครับ ใบ ใบนี้ก็คือรับ life แล้วก็จบกันนะครับ ส่วนใบนี้ก็คือถ้าเกิดอยู่ในหลุมก็คือจะค่อนข้างโชคดีหน่อย ก็คือปาได้เลยนะครับ รับใบเดียว อืม เพราะว่าในกรณีที่เรารอดไปได้นะครับ ถ้าเรารอดไปได้ มันก็จะโดนหลายอย่างนะครับ คือเราตีไปเราก็ได้ฟาร์มมาคืนมาด้วยนะ เราก็จะมีใบเนี้ยบวกกับลิงอวตารดากอนที่ฟาดแล้วคอสองร้อยได้เลย ถ้าเรามีมิลาดอยู่นะครับ อะไรเงี้ย หรือก็คือเราเอาบอร์ดไปถล่มเขาก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการเอาบอร์ดถล่มเขาอยู่แล้วอะต้นเกมนะครับ เขาน่าจะเสีย life ไปค่อนข้างเยอะ เพื่อที่จะ ตีให้เขาจบได้เนี่ยก็น่าจะเป็นแค่ life สอง life เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งจำนวนบอร์ดเราน่าจะพอ นะครับ อ่าก็เลยขอแค่รอดสักรอบหนึ่งได้ก็พอ นะครับ ก็พร้อมปิด เพราะว่ามันแห่ต้นเกมไปอยู่แล้วนะครับ อ่า deck ผมคอนเซปต์ของผมก็จะประมาณนี้ ทีนี้ไอ้ใบที่เราติดกันไว้นะครับ อ่า นี่นะครับ กล่อง นะครับอะไรนี่คือ นะฮะ เตรียมไว้อย่างดีนะครับ อ่าไม่ได้ใช้นะครับพวกนี้ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ใช้นะครับ อ่า นี่เป็นเซกนะฮะ อ่ะตะกี้เราคุยกันไว้นะครับ ก็คือนี่ อ่ะ อันนี้เป็นอวตารดราก้อนตัวเก่านะครับ อันนี้เป็นบลู นะครับผม อันนี้ก็คือใส่ deck ได้ หาแบบหนึ่งสล็อตอะใส่ไว้นะครับ เวลาโดนเปิด หรือว่าโดนโม่ทิ้งลงไปเนี่ย มันจะอย่างแรกมันชาร์จได้นะครับ แล้วก็มันจะออกไปนอกมือ จากนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มันเวลามันอยู่นอกมืออยู่บนมือเนี่ย เราแฟดใช้พรมเนี่ย โดดมาเป็นตัวบล็อกได้นะครับ ตัวบล็อกตัวตีโดดมาได้หมดเลย แล้วเวลามันโดนเคลียร์เนี่ย มันจะไปอยู่นอกมืออีกรอบหนึ่ง นะครับ เพราะงั้นมันก็จะได้เป็นคล้ายๆกับเหมือน permanent อะ permanent ตัวตีหนึ่งตัวที่สามารถมาได้ด้วยเทคพรมนะครับผม แล้วก็ถ้าลด cost เต็มมันจะเป็นแค่สี่ลดสามนะครับ จ่ายหนึ่งลงมาเพื่อเป็นตัวตีเปิดได้ นะครับผม อ่ะประมาณนี้ ทำให้เราสามารถเล่นพรมไปเนี่ยได้คุ้มมากขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้ติดไว้หนึ่งใบนะครับ ทีนี้ที่ไม่ติดมาเพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้จะเอาอะไรออกนะครับผม คือมันติดมาถ้าเราไม่รู้จะใส่อะไรนะ อ่า ก็ตอนนี้คือยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรออก อาจจะเป็นตรงนี้ หรือตรงนี้ลดลงก็ได้นะครับ อ่า ไปลองกันดู ถ้าเกิดชอบแบบไหนก็ลองปรับปรับดูนะครับ นะสำหรับใบนี้นะ อ่ะ ทีนี้ สำหรับ เวทใบนี้นะครับ Generator Flame นะครับผม อ่ะ คือตอนนี้เนี่ยใบกันที่ผมใช้มันเป็นใบกันแท้นะครับ กันแท้สีขาว ซึ่งเป็นกันไม่จ่ายคอร์สนะครับผม ทีนี้ ถ้าใครอยากได้แบบว่า อยากได้บุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เอาใบกันออกครับ แล้วก็ไปใส่เจ้านี่ Generator Flame ข้อดีมันคือ เวลามันโดนโม่เนี่ยนะครับ มันจะได้หนึ่งโทเค็นนะครับผม แล้วก็ขึ้นมือ นะครับ แล้วก็มีการแฟดยิง หมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็เพิ่มขอบเขตได้ตามการยิงโทเค็นเราทิ้งนะครับ ก็ เป็นข้อดีที่เขาเรียกว่าอะไร มันยิงได้กว้าง แล้วก็ใบเด้งได้กับได้บอร์ดมาตีนะครับ มันก็เลยเหมาะสำหรับ deck ตีนะครับ ต้นเกมโดนโม่ไปเนี่ยหนึ่งตัวก็โดดมาได้หนึ่งโทเค็นแล้วนะครับผม อ่ะ ทีนี้ที่ผมไม่ใส่คืออะไร เพราะว่ามันชอบขึ้นมือ หมายถึงว่ามันจั่วขึ้นมาแล้วมัน โม่ไม่ติดนะครับ มันก็ทำให้ โทเค็นก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ใบที่อยากได้จั่วจริงๆก็ไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยไม่ใส่ นะครับ อ่ะแล้วก็มันกันไม่รอดนะครับผม ใบนี้เนี่ยคือมันมันหมื่นห้า หนึ่งตัว นะครับ มันกันไม่รอด เพราะงั้นก็ บางทีอยากได้กันแท้นะครับ ก็เลยใส่กันแท้มาสี่ใบ นะครับ ลดได้นะ อันนี้ใครอยากไปลดแล้วก็ไปใส่ เจ้านี้เพิ่มก็ได้แล้วแต่ นะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่ง สุรตินะครับ Generator Dragon สุรติ ก็ คือท่ามันแรงนะครับ แล้วก็แต้มมันเยอะ ก็จริงๆแล้วมันเล่นได้นะครับ แต่สิ่งที่กลัวคือ ถ้ามันมาท้ายเกมเนี่ย เวลาเจอ meta ม่วงๆเลย มันสู้ไม่ได้นะครับใบนี้ อืม แต่มันกวาดบอร์ดเก่งนะ อันนี้ยอมรับนะครับผม อ่า เพราะงั้นผมจะไม่ค่อยสู้กับ meta ท้ายเกมด้วยการแบบนี้นะ ผมจะวัดกับแม่งต้นเกมนะครับ ด้วยการพวกนี้ อืม นะครับ ก็ลองไปเลือกเล่นดูนะครับ อ่า แต่ข้อดีของมันก็คือ ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย ก็ combo กับการ์ดพวกนี้ได้หมดนะครับ ใช้กับคอร์สแปดนี้ก็ได้นะ recall มา แล้วก็พวก พวกนี้มันเป็น มันเป็นใบที่บอกว่าทะลุขาวอะ ตีทะลุขาว ตีทะลุเหลืองอะ พวกที่กัน life โหดๆมัน มันมีเยอะ เช่น อโฟไดอะไรเงี้ย บางทีเราตีแล้วมันไม่เข้า life อะ หรือว่าพวกแบบขาวที่แบบมีตีต่ำ อ่า คอสต่ำกว่า พลังต่ำกว่า ไม่เข้า life อะไรเงี้ย นะครับ deck นี้มันฝ่าไม่เข้า ก็จะมีพวกเนี้ยที่มาช่วยฝ่าให้นะครับ อ่า บางคนอาจจะติดมันไว้สักใบหรือสองใบนะครับ แล้วแต่ นะครับผม อันนี้คือที่ให้ดูคือตัวอย่างมันไม่ติดไว้นะครับ อ่า นะครับผม อืม ประมาณนี้ครับสำหรับ deck พรมนะครับผม รอบนี้ทำเสกมาครบแล้วนะครับผม ที่ขาดก็คือ เอ่อ เราพูดไว้เนาะว่าเราขาดไปนิดนึง อ่า นะครับ ที่เราขาดไปรู้สึกจะเป็น God Seeker นะครับ นี่ นะครับ ตัวนี้ สองใบนะครับ ตอนนี้ผมอยากได้อีกใบหนึ่งนะครับผม ยังขาดอยู่อีกหนึ่งใบ ดังนั้นถ้าใครมีนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาในเพจเราได้นะครับผม อันนี้เราไม่ได้ขายของนะ เราซื้อของนะฮะ อ่ะ ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็สำหรับคอนเซปต์พรมนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ รอบหน้าเดี๋ยวจะมีคอนเซปต์อะไรมาให้ดู หรือจะมีอะไรมาอวดอีกนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ รอบนี้ขออวดไปเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ไว้พบกันใหม่รอบหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ